ว่า ZBrush กับ artcam ใช้ด้วยกันจริงไหม เข้าไปใน artcam ที่พี่เกดสอนมาครับ เข้าไปใน artcam ปุ๊บ อันนี้เวอร์ชั่นใหม่สุด artcam Pro พี่เกดลงให้ สัญลักษณ์และตัวอักษรจะต่างไปจาก artcam สองพันสิบแปด นะครับ ผมก็หาทั้งคืนเลย เอาพี่เกด ไอ้โน้ตมึงลบโปรแกรมเก่าไว้ทำไม มึงไม่ดูให้ละเอียด ครับ พี่เกดก็สอนมาครับ ก็ถ้าจอยเต็มเราก็ simulate งาน ตั้งพื้นฐานว่าเราจะเอาใหญ่ขนาดไหน อันนี้ร้อยมิล นี่ตั้งเป็นมิล อันนี้ตั้งเป็นนิ้ว มิล มิลลิเมตรมั้งอันเนี้ย เซน เซนติเมตร อันนี้มิล มิลลิเมตร ตั้งเป็นมิล ร้อยมิลก็เท่ากับสิบเซน แล้วก็โอเคปึ๊บ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็น สอง ดี เราตั้งเป็น สาม ดี แล้วก็มาที่นี่ ถ้าเกิดเป็น สองพันสิบแปด ก็ต้องมาที่ตัวนี้เนี่ยลูกศร แต่เวอร์ชั่นใหม่ไม่มี Move สาม ดี Model ต้องมาที่อันนี้ เวอร์ชัน เวอร์ชัน artcam Pro เก้า อันนี้ Pro เก้า ของผม ของ Pro artcam Pro ปุ๊บ เลือกปุ๊บ แล้วก็มาที่นี่ เรามาที่เนี่ย อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่ปุ๊บ แล้วก็มาที่นี่ L L M P O I X O R T นี่ฮะ สาม ดี Model เจอแล้ว ย้ายมาถึงอันแรกเลย แล้วก็เลือก เลือกที่เราแปลงใน ZBrush คือ stl อ่ะ ผมเอานี้จากแกมเนี่ย ราหู ZBrush เนี่ย งานยักษ์ ZBrush ที่มี stl ก็จะขึ้นมา ก็เลือก แล้วก็เลือกตั้งค่าว่าจะให้มันใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของแกน x แกน y ผมไม่แล้วกัน พอเราตั้งเสร็จเราก็เลือกตัวนี้ เลือกแล้วนะ กดตัวนี้ กด P A S T E ก็ simulate งาน แล้วพอเราเลือกเสร็จเราก็กด C L O S E เนี่ยยักษ์มาแล้วครับ ราหูมงคลผมที่ผมปั้นใน ZBrush เนี่ย โปรแกรม ZBrush ใช้งานได้กับโปรแกรม artcam ได้จริงอะกับโปรแกรมแกะไม้ โอ้โห โปรแกรมในฝันผมเลย กราบขอบคุณพี่เกดครับ ผมไม่ได้นอนทั้งคืนเลยหาไอ้อะไร Move สาม ดี Model อะไรเนี่ย Remove สาม ดี Model เนี่ย เนี่ย อยาก ก็ตั้งค่าให้ดีๆว่าไม้เราขนาดไหนอะไรเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จบการเอา ZBrush ลง ArtCAD แล้วครับกราบขอบคุณร้านเพียวเน็ตพี่เกครับ แถวทหารกันตาแถวโรงเรียนมินิครับ ที่แก้ปัญหาให้ผมครับ เหลือคราวนี้ ตั้งหัวงาน ตั้งหัว มีดกับไม้ พร้อมแกะ พาร์ทวูด โอเคครับ ผมศึกษาเรื่องแกะพาร์ทวูดต่อแล้วครับ แกะไม้แกะพาร์ทวูดตั้งหัวมีด ตั้งแกน x แกน y แล้วครับ กราบขอบคุณพี่เกครับโอ้ย ผมก็ไม่มีตังค์ผมก็ยอม น้ำมันหมดก็จะยอมถีบไป ผมมีตังค์แค่ร้อยเดียว ก็ ซื้อกาแฟให้พี่เกด ก็เอาความรู้ดีกว่า กินเหล้ายอมกินเหล้ายอมอดข้าวอดข้าวยังได้เลย ก็ <laughs> ไม่เสียดายตังค์เลยครับ พี่เกดครับ โอเคครับโหเนี่ยครับ <laughs> เอาโปรแกรมแกะไม้ไอ้โปรแกรม ZBrush สามดี ลงโปรแกรมแกะไม้ได้แล้วครับ เราไปใช้ดูนะเด็กๆ <laughs> ZBrush มันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะ ครับข้อหลงแล้วครับข้อครับ ศึกษา หัวใบมีดแล้ว สุดท้าย ArtCAD